ทางด้านของนางนวรัตน์เอกภาพันธ์ผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 3 ปราจีนบุรีก็มีการนำรถเครื่องที่ประกอบอาหารมาสนับสนุนให้บริการประชาชนรับประทาน 3 มื้อทุกวันแล้วค่ะแล้วก็นำไปแจกจ่ายตามศูนย์พักพิงศูนย์อพยพโดยจะกระจายรถเคลื่อนที่ไปยังจุดอื่นๆด้วยค่ะแต่ว่าประชาสัมพันธ์กันสักนิดหนึ่งสำหรับพี่น้องประชาชนที่จะใช้บริการเรื่องของรถไฟในพื้นที่ภาคตะวันออกนะคะล่าสุดตอนนี้นะคะการรถไฟแห่งประเทศไทยเขาประกาศเลยค่ะงดเดินขบวนรถสายตะวันออกแล้วนะคะในช่วงสถานีอรัญญประเทศด่านพรมแดนบ้านคลองลึกตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะหากคุณผู้ชมสงสัยก็สามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ที่ศูนย์บริการข้อมูลลูกค้าสัมพันธ์ 1690 ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะหรือว่าใครอาจจะดูเพจออนไลน์อย่างเพจ Facebook เนี่ยนะคะก็พิมพ์เป็นภาษาไทยเลยค่ะเข้าไปติดตามข่าวสารข้อมูลกันได้ที่ทีม PR การรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะ